ดูอะไรนะ
ไตตูไตดู ตา ดูตา ไตดูไตดูตา
โอ้ยมาปิดหน้าทำไมอ่ะ ใจ คุกกี้ จ๊ะเอ๋ คุกกี้ จ๊ะเอ๋ กุ๊กเอาเดี๋ยวกันเนี่ย เอ๋
เจ็บไหม
เอาเจ็บขาดิโดนขาตัวเองใช่ไหม เงียบเงียบ
เดี๋ยว ไป
เงียบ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  เงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบ ทำดิทำ นับหนึ่งถึงสิบดีกว่าหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
เย่
ยังห้า
หกเจ็ดเก้าเย่
เย้แปดไปไหนอ่ะ หนึ่ง สองสาม
เย่
หนึ่ง
สอง
สาม
เย่
เดี๋ยวยังไม่ถึงสิบเลยหนึ่ง
สอง
สาม
เย่
เย่สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
เย่
เย่อ่ะกัปตันนับบ้าง
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบเย้
เย้ เด็ดไหมไป เบลง
ฮะ
ไป
โอเค bye bye ก่อน bye bye
บายบาย
<laughs>